อ่าสวัสดีครับ มาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวไอ้ biscuit bar นะครับผมหรือป๊อกกี้ที่เราเรียกเรียกกันนะฮะ เป็น item กิจกรรมนะครับที่อ่าเป็นแบบให้ทุกคนไปรับฟรีกันนะครับ ในเว็บของ ROEXE นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่าก่อนจะไปรีวิวเนี่ย เราไปดูวิธีการเอา Code ที่จะไปเติมเอาไอ้คุกกี้ไอ้ biscuit bar หรือว่า biscuit stick Biscuit Stick หรือว่าป๊อกกี้ที่เราเรียกเรียกกันนะครับ ก็ เข้ามาในเว็บ ROEXE นะครับผมหรือไม่ก็เข้าทางเฟซก็ได้นะครับ เข้ามาดูใน patch วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับผม อ่าสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี่ครับ แล้วก็ วันนี้ก็จะมีรายละเอียดว่ามีอะไรเข้าบ้างมีหมวกใหม่มีอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผม มันก็จะให้กิจกรรมมานะครับ เรากดตรงรูปนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะลิงก์มาหน้านี้นะฮะ อ่ามันคือกิจกรรมแชร์มากได้มากนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็แชร์กันเกิน ห้าหมื่น ครั้งนะครับเขาเขาก็แจก item มาให้นะครับผมเป็น item code สามอันนะครับ ก็คือ อ่า bar cookie นะครับ ก็คือไอ้เมื่อกี้ไอ้แท่งๆเมื่อกี้แหละที่ผมให้ดูนั่นแหละ เป็นโค้ดอันนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น white ร้อยอันกับ blue ร้อยอันนะครับ แล้วก็โทเค็นอันหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น เอ บี score นะครับ อย่างละห้าอันนะครับ ใส่โค้ดอันนี้นะครับผม ก็คือทุก ไอ ดี สามารถใช้โค้ดนี้ได้นะครับผมเป็นโค้ด อ่าเป็นเขาบอกเขียนว่า code master นะครับ ก็คือทุกคนใช้ได้นะ ไอ ดี ละครั้งเท่านั้นนะครับ แต่สามารถใช้ได้ทั้งสามโค้ดเลยนะ วิธีใช้ก็คือ อ่านี่ครับ ด้านบนๆเห็นไหมครับ ระบบสมาชิกนะครับ กด กดเติม item code เนี่ยครับผม มันก็จะเข้าไปหน้า login ของ ROEXE นะครับ แล้วก็กรอก username password เข้าไปนะครับผมมันก็แล้วก็เลือกเลือกตรงที่เขียนว่ารับโค้ดหรือใช้โค้ดนั่นแหละผมจำไม่ได้แล้ว เข้าไปปุ๊บแล้วก็เลือกเป็นเกม Ragnarok นะครับ แล้วก็มันจะมีช่องให้กรอกโค้ดอันนี้เข้าไปนะครับ ก็ copy copy พวกนี้ไปนะครับ แล้วก็ไปแปะใส่นะครับ ก็กดกดรับโค้ดนะครับ อ่ากดไปทั้งสามอันเลยนะครับ เนี่ยสามอันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมแปะไอ้โค้ดพวกนี้ไว้ให้แล้วกันนะครับ แล้วก็ รับโค้ดเสร็จปุ๊บ อ่า ก็เข้าเกมใช่ไหมครับ เข้าเกมมา มาดู เอ็น พี ซี ที่จะไปเอาไอ้ตัวพวกนี้กันนะครับผม อ่า โอเค ก็มาที่เมืองอัลเบอร์ตาก่อนนะครับ เมืองอัลเบอร์ตาเนี่ยก็มาได้จากมอลล็อกมาจากพอนเตล่ามาจากพายอนได้หมดเลยนะครับ เวลามาปุ๊บมันจะ warp ส่งเราตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้คือคาฟ้านะฮะผม แล้วก็เดินมาทางขวานะครับ นี่ครับทางขวาครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับ หัวทองทองเสื้อสีดำๆเป็นตาลุงใส่แว่นเนี่ยนะครับ ชื่อว่า Cool Event Club Employ นะครับ ก็คุยกับแกนะครับ แกก็จะมีรายชื่อกิจกรรม รายชื่อของที่เราเคยเล่นนะครับ ก็อาจจะมีหลายอย่างนะครับ มีพวก Login Daily Login หรือว่ากิจกรรมแชร์อะไรพวกนี้นะครับ ก็คือมันจะรวมๆให้และใส่เข้าไว้ในนี้นะครับผม ก็มากดรับฟรีกันได้เลยนะครับผมก็ผมก็ทิ้งไว้นานแล้วครับ กิจกรรมนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้มาเอาเลยครับ ก็ขอกดรับให้หมดเลยแล้วกันนะฮะ อ๋อ นี่ครับ นี่ครับ บูห้าสิบอันนะครับผม อันนี้อาหารสเต็งนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว เริ่มเริ่มเยอะ นี่ครับผมไม่ค่อยร่วมกิจกรรมครับของมีน้อยนะครับ อ่า นี่ครับรับมาให้หมดนะครับผม อ่า เอ็น พี ซี ตัวเนี้ยสามารถ อ่า ส่วนใหญ่แล้วมีกิจกรรมอะไรนะครับก็จะไปใส่โค้ดแล้วก็มารับที่ตัวนี้ทั้งหมดนะครับผมก็อ่าจำไว้แล้วกันนะครับเป็นตัว เอ็น พี ซี ตัวรับโค้ดนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบ ไอ้ ป๊อกกี้เทพเจ้ากันนะครับทำไมถึง <laughs> ผมเรียกว่าป๊อกกี้เทพเจ้านะครับก็ดูมันสิครับ อ่าอันนี้ของ อ่าดูของ Strength ก่อนแล้วกันนะครับ Strength เนี่ย อ่ามันบอกว่านี่ครับ ขนมพิเศษนะครับสามารถ Strength บวกสิบห้าเป็นเวลาสามสิบนาทีนะครับผม เท่านั้นยังไม่พอนะครับสุ่มบวก At อีกต่างหากนะครับสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับเป็นเวลาสิบนาทีนะครับเรียกว่าบวก Strength ไม่พอแม่งบวก At ให้ด้วยนะครับ แต่มันจะไม่สามารถกินพร้อมกับอาหาร Strength อย่างอื่นได้นะครับอย่างไออาหารนี้ครับ ตีมนะครับ ไออาหาร Strength บวกสิบที่เรา ชอบซื้อซื้อกินกันนะครับ พวกที่แจกกิจกรรมอื่นๆนะครับมันจะไม่สามารถใช้ทับกันได้นะครับผม แล้วก็อ่าคือมัน มันจะเอาผลอันที่สูงสุดนะครับผมอย่างถ้าเรากินบวกสิบ Strength กับบวกสิบห้าอันนี้นะครับไอ้บิสกิตเนี่ยนะครับมันก็จะได้บวกสิบห้าแทนนะครับหรือว่ากินอาหารที่บวก At ตรงๆนะครับ ถ้าไอ้บิสกิตเนี่ยมันบวกสุ่มและบวก At มากกว่าเนี่ยก็จะเอาของบิสกิตแทนนะครับก็คือทับกันไม่ได้นั่นเองนะครับมันมีบอกไว้นะในหน้าลิงก์กิจกรรมเนี่ยอยู่ไหนว่า อ่าตรงนี้นะครับ นี่มันบอกว่าอ่าเพิ่มสถานะเป็นเวลาสามสิบนาทีนะครับและสามารถใช้ biscuit bar เนี่ย อ่า status หลายๆอย่างพร้อมกันได้นะครับอย่างถ้าเรากด Agi แล้วนะครับเราสามารถกด Luk ด้วยได้นะครับก็ทำงานพร้อมกันนะครับ แต่ถ้าใช้คู่กับอาหารเพิ่ม status เนี่ยจะได้ผลอันที่มากที่สุดอย่างเดียวนะครับอย่างเช่น อ่ากดอาหารบวก Agi สิบนะครับแล้วกดไอ ไออะไรเนี่ยป๊อกกี้ Agi สิบห้านะครับก็จะได้แค่ Agi สิบห้านะครับไม่ได้แบบ สิบบวกสิบห้าเป็นยี่สิบห้าอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับได้แค่สิบห้านะครับเอาอันที่มากที่สุดเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าได้สุ่มฟรีนะครับแล้วก็ไปกินอาหารบวกฟรีอีกเนี่ยมันจะเอาอันที่มากที่สุดนะครับ อ่า แล้วมันเขียนไว้ว่า อยู่ไหนว่าจะไม่ได้แล้วครับเหมือนจะเขียนว่าตัวละครตายแล้วไม่เป็นไรนะตายแล้วยังอยู่นะครับ ไหนว่านี่ครับ นี่เมื่อตายสถานะจะไม่เปลี่ยนนะครับก็คืออยู่สามสิบนาทีเต็มๆเลยนะครับไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ คิดว่าอนาคตมันน่าจะมีขายนะ ถ้ามันบอกขนาดนี้เนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอามาขายราคาอันเท่าไหร่นะครับก็หวังว่าจะไม่แพงมากนะ จะได้ซื้อมาเล่นกันได้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะไปรีวิวไปหาที่รีวิวก่อนนะครับ เอานะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวไปนากาแล้วกันนะครับอยากไปตีอารามนะครับ มีขอวาร์ปครับ มีตังค์ปะเนี่ย อ๋อ มี มี มีครับ อ่า ค่ะ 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 เปิดวาร์ปค่ะ อ่า เปิดวาร์ปนะครับ สี่เค เลยเหรอ ทำไมแพงจุง ปกติเห็นก็ประมาณ สองจุดห้าเค สามเค อะไรอย่างนี้นะฮะ สงสัยเศรษฐกิจฝืดเคืองครับ กดมา สี่เค เลยนะครับ อ่า เปิดวาร์ปแล้ว โอเค ไป นี่ถึงนากาแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยว save ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปลุยอารามกันดีกว่า อ่า ไปครับ เดินไปครับ อ่า ที่นากานี่ก็เลเวลสูงๆสักนิดนึงนะ <laughs> ถ้าจะมาเนี่ย สัก เจ็ดสิบบวกบวก อ่า นากาอารามมันต้องขึ้นไปตรงกลางด้านบน ปึ๊บปึ๊บเลย ไปไม่ถูก อ่า ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเดินเอานะครับผม ก็ระหว่างนี้ก็สาธยายอีป๊อกกี้เทพเจ้านี้ไปก่อนนะครับผม ก็ของ Strength ใช่ไหมครับ Strength นี่มันบวก อ่า Strength สิบห้า แล้วก็สุ่ม At สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ ก็ถ้าได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ขึ้นมานี่ก็ฮาเลยนะครับ ตีแรงโคตรๆนะฮะ อ่า ถ้าเป็น Dex Dex ก็บวก Dex สิบห้า นะครับ แล้วก็บวกฮิต สิบเอ็ด ถึง สามสิบสาม นะครับ อ่า ของอันอื่นเนี่ย ของเอจิ ของ อ่า อินเนี่ย ผมเหมือนผมจะโยนเข้าคาฟ้าไปแล้วนะครับ มีของลัก ของลักนี่ ลักบวกสิบห้านะครับ และคิบวกสิบเอ็ด ถึง สามสิบสาม โอ้โห เรามาลอง อ่า บิสกิต ไอ้นี่ดีกว่า ลักกันนะครับ ไอ้มันชื่อ Luk Biscuit Stick นะครับผม เรียกว่าป๊อกกี้ลักแล้วกัน จบนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะสุ่มได้เท่าไหร่นะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าจะขึ้นสถานะเป็นแบบไหนนะฮะ อ่า หาเหยื่อก่อน ชึบ ชึบ อ่า นี่ครับ อารามนะฮะ ปกติผมตีตอนนี้ อ่า เดี๋ยว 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 เอา เวิร์พอนต์ แม็กซิไมซ์ มาด้วย จะได้ตีคงที่นะครับ หาเหยื่อก่อน ปึ๊บ อ่า โอเค ได้แล้ว ห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยสี่นะฮะ ก็เบิ้ลพัน พันสี่ พันสี่จริงๆนะ พันสี่หน่วย เออ แล้วเราก็หาเหยื่ออันต่อไปนะครับ มา กดและบิสกิต อ่า ป๊อกกี้ luck นะครับ luck luck นะครับ สุ่มครับ สุ่ม โอเค ตอนนี้ คีเก้านะครับผม แล้วก็ อ่า luck หนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้อัพ luck ไว้เลยนะฮะ มาดูกัน กดปุ๊บ กดกินโป้ง นี่ครับ ก็จะได้อาหาร อ่า luck ผมบวกสิบห้านะครับ ได้ครึ่งหนึ่งนะครับ luck ผมบวกสิบห้านะครับผม แล้วก็ อ่า ใช่ครับ แล้วก็ luck เอ่อ เมื่อกี้ผมเท่าไหร่วะ critical เก้า ตอนนี้ critical สามสิบ ก็คือ critical บวกมา ยี่สิบเอ็ด นะครับผม เรียกว่าสุ่มได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะฮะ นี่ครับ ขอคุยแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ครับ ก็ได้ luck สิบห้า จริงนะครับ แล้วก็ คี บวก ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็สุ่ม คือผมสุ่มได้ช่วง ยี่สิบเอ็ด พอดีนะครับ อ่า ก็อยากคุยด้วยนะ แต่ขอสาธยายพวกนี้ก่อนนะฮะ นี่ครับ โอเคครับ นี่ครับ อ่า เนื่องด้วย luck เพิ่มขึ้นนะครับ ทำให้ผมตีแรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองถอดหมวกงูออกนะครับ เพื่อให้มันคีนะฮะ นี่ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ประมาณ สามสี่ ที สามสี่ ทีนี้ออกคีครั้งหนึ่งเลยนะฮะ ถือว่า ค่อนข้างสนุกดีนะฮะ ถ้า ถ้าเป็นแอดนี่ผมว่าสนุกแน่นอนนะครับ กินไอ้ป๊อกกี้เทพเจ้าสาย luck เข้าไปเนี่ย นี่ครับ ตีชิลเลยนะครับผม อ่า ไอ้ป๊อกกี้ Strength เก็บไว้เถอะ ให้ผมเก็บไว้เล่นบ้างนะฮะ เอา เอาแค่ป๊อกกี้ luck มารีวิวก็พอนะฮะ ไหนว่าหาเหยื่อ หืม คี คือถ้าเป็น Knight สายคีหรือว่าแอดคีเนี่ยคงสนุกนะฮะ เล่นบวกเข้าไปตรงๆอย่างนี้เลยนะครับ สิบเอ็ด คือบวก สิบเอ็ด มันก็เยอะมากแล้วนะครับ บวก สิบเอ็ด เนี่ยมันคือ luck สามสิบ หน่วยเลยนะ แถมบวก luck ต่างหากอีก สิบห้า นะครับ ก็คือบวกเต็มๆนะฮะ อ๋อ ไอ้นี่มันผมไม่ได้บวก ยี่สิบเอ็ด นี่ผมบวก สิบห้า นะครับผม เนื่องจาก อ่า มันมาจาก luck อีก สิบห้า หน่วยที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือ luck สามได้คีหนึ่งนะครับ ก็ลบไป ห้า หน่วยนะครับ ก็คือผมได้มา สิบห้า หน่วย อ่า ไม่ใช่ ยี่สิบเอ็ด นะ ขอแก้นิดนึงนะครับ คำนวณผิดนะฮะ ลืมนะครับ ลืม ก็ถือว่าเป็นไอเทมที่ทำให้เราเป็นยอดมนุษย์ได้ครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ นี่แล้วก็ไอเพิ่ม critical ก็อยู่ได้ตั้งหลายนาทีนะครับ ตั้ง สิบ นาทีนะครับผมก็ระหว่างนี้ก็ตีๆไปเพลินๆนะครับ ก็หวังว่าถ้าเอามาขายเนี่ยจะราคาไม่สูงมากนะครับ ก็อย่าให้มัน โหดมากเลยครับ อยากได้แบบถูกๆเอามาเล่นบ้างนะฮะ อ่า อ่าบูฟรีครับกินเข้าไปครับ โอเคครับ ก็คงรีวิวประมาณเท่านี้นะครับ ก็เป็น อ่า ป๊อกกี้ Luk นะครับผม ก็ป๊อกกี้อื่นๆก็เก็บไว้เล่นเองนะฮะ อย่าลืมไปเอา Code กันนะครับผมก็มันหมดเขตวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสี่นะครับ ตอนนี้ยี่สิบสองนะครับ ก็ ยี่สิบสี่วันอะไรวะ วันนี้ยี่สิบสองวันศุกร์ อ่า ก็วันอาทิตย์นี้นะครับ วันอาทิตย์นี้เท่านั้นนะครับ ก็รีบไปเอากันนะครับ ก็ ของเทพๆอย่างนี้นะครับ ของฟรีด้วยนะครับ เอาเถอะครับ คุ้มนะฮะ ได้ไปนี้สบายตัวนะครับ ถึงจะไม่ได้ใช้ก็เก็บไว้ก็อุ่นใจนะครับ เอาไว้มันมาขายจริงๆนะครับ ค่อยมาดูกันใหม่นะครับ ว่าอ่าของ Strength ของ Luk มันจะโหดแค่ไหนนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้เข้าในฟีดของ YouTube นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อ่าดูครับ ดูมันคีครับ คือผมตีช้าไปนิดนึงนะครับ มันเลยดูเหมือนไม่บ่อยนะฮะ โอเคครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ